ฮาโลวีนปีนี้ เรามีของขวัญมาให้คุณ <laughs> นี่เลย Standee Acrylic โปเต้ iamSometimes และพิเศษมาพร้อมกับการ์ดแข็งสุด cool บอกเลยว่างานนี้งาน Standee คู่กับน้องแพตตี้ มาแล้วค่ะ โปรโมชั่นซื้อคู่กัน น่ารักคูณ 2 Limited Edition Pre-order เท่านั้นนะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้ description
มาพร้อมกันหรือยังครับทุกคน
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตกใจอะไรอะตกใจอะไร
เข้าไปดูเมาส์ sensitive ในเกมมันแล้ว
กำลังหลอน
พร้อมแล้วครับ
หลอน
เฮ้ยมันมีระดับความยากด้วยว่ะ
เราเริ่มจากยากสุดไปง่ายสุดไหม
โอ้ก็ดีนะทำทำไม <laughs> ยากสุดไปง่ายสุด
อาจารย์เอตัวเองว้ายมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ twitch.tv/iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะ และตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชท ก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber 1 ปีครับ กรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างให้เลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับชางและนี่ก็คือ Gift Stock 3 แบบนะครับผม3สไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า Only at Twitch TV เท่านั้น มา
มันมีระดับแบบว่า normal นะครับทุกคนจะต้องหาทางออก ไปได้ถ้าเกิดมีคนค่าหนึ่งคนนะครับ ที่เหลือจะถูก
นิ่งไว้เกมนิ่งไว้
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ามีเสียงในเกมด้วยป่ะเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินพี่
เจม
เหลืออีก3ตัวว่ะเฮ้ย
ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเจมอะในเกมอะฮัลโหลเจมฮัลโหลเจม
เจมพี่เอกเรียก
เอ้าฮัลโหล
มันไม่ได้ยินเสียงเจมในเกมอะเต้ลองกด V พูดดิ
ฮัลโหลครับ
เอ้ยเนี่ยได้ยินเต้แต่ไม่ได้ยินเจมฮัลโหลเจมฮัลโหลอีกทีดิ
ได้ยินว่าพี่ฮัลโหล
เอ้ยได้ยินแล้วนี่ได้ยินแล้ว
อ๋อผมพูดในดิส
ไม่ฮะ
เรา normal ก่อนไหม
เออเราลอง normal ก็ได้นะถ้า
ลอง normal นะ
มันมีหลายด่านไหมอะพี่
ตอนนี้เล่นได้แค่ด่านเดียวอะ ไม่แต่ถ้าผ่านไปคิดว่าน่าจะมีด่านต่อไป
อ๋อโอเค
มาลอง
ลอง
ใครเป็นผีอะบอกด้วยนะ
ฮะอันนี้มัน3-1เหรอ
เราไม่ได้เล่นด้วยกันเหรอ
4 4 1 4 1
เฮ้ย
What is this
แล้วไม่ผมเกิดคนเดียวอะ
เฮ้ยตกใจใครวะใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
ทำไมมีแค่ผมอะ
ไม่ใครเป็นเดินเอาหน้าชนกูเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมคนอื่นเกิดด้วยกันแล้วผม
ว่าอะไร
ผมอยู่คนเดียวอะ
ไอเจมส์เลี้ยวขวามาเมื่อกี้
ใครเนี่ยน้องแพทเหรอ
ไหน
ใช่หนูเอง
แป๊บนึงเจมส์เลี้ยวขวามา
ตามมานำ
ไหนกูยังไม่เห็นใครเลย
กูเห็นมึงแวบๆไม่ใช่เหรอนั่นมึงมา
เดี๋ยวเราไปรวมกลุ่มก่อนอยู่ตรงไหนกันน่ะฮัลโหลเฮ้ยนี่ไงใครอะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
กู
ผมเห็นคนอะ
นี่ไงใครอะ ผีอะไรเนี่ยเรารวมกลุ่มไงล่ะ
รายงานตัวก่อนใครเป็นใครบ้างพี่เราจะได้จำกันได้
ผมตะวันออกเฉียงเหนือคุณเอกครับ
คุณเอก
ผมครับพี่เจมส์ใส่ชุดสีเหลืองครับ
<laughs> อ๋อ
หนูน้องแพทใส่หน้ากากสีดำครับ
โอเค
ผม
เอกลักษณ์แต่ละคนชัด
ทำไมทุกคนมองมาที่ผมเหมือนรู้ว่าผมคือคนนี้ที่กำลังพูดอยู่อ่ะ
แม่งออร่าออกอ่ะเอา ออร่ามันออกมันต้องเป็นมึงแน่ๆ
เนี่ยพี่มองหน้าผมอยู่ทำไมก็มองหน้าพี่อยู่แต่เจมันเลิก
รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่กูรู้
นั่นสิทำไมถึงรู้ว่าผมแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านหรอ
ผมคือคนที่ก้มอยู่เมื่อกี้
อันนี้ถ้าตายหนึ่งเราเริ่มต้นกันใหม่เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กดไอ้นี่เดี๋ยวกด Q กับ E เดี๋ยวมันเอ้ย
เออว่ามันได้ด้วย
เราเล่นโคตรเฟสเลยว่ะ
ยังโคงโงเข่าเหรอไม่คือแล้วเราจะหาทางออกกันไหมหรือไงดี
จริงๆผมมีหลักไอ้นี่นะหลักการที่แบบว่าออกจากเขาวงกต
อ่ะคืออะไร
คือเราเดินชิดซ้ายตลอดทางเอากำแพงชิดซ้ายตลอด
ชิดซ้ายตลอดทาง
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวอันนี้
เราจะเริ่มจากไหนอ่ะคือตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลยว่าตรงไหน
ซ้ายหรือชิดขวาก็ได้
แล้วเนื้อเรื่องเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเหรอพี่
เขาบอกว่าแค่ที่ไหนก็ไม่รู้เราต้องออกไปจากที่นี่ อันนี้คือเนื้อเรื่องหลักเลยเนื้อเรื่องหลัก
นั่นโคตรยาว
เราจะไปตรงมืดๆตรงนี้จริงๆอ่ะนี่เราใจกล้ากันมาก
พี่อย่าลืมแอบดูพี่อย่าลืมแอบดูก่อน
เฮ้ยเราเดินเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นแก๊งลูกเสือแบบมี
อะไร
ใครเฮ้ย
หัวหน้าหมู่
ตกใจ
ใครเฮ้ยอะไรไม่อะไร เห็นอะไรเห็นอะไรก็
ไม่เห็นอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วเฮ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วถ้าเป็นหัวหน้าหมู่แบบที่เจมบอกแล้วเราใครเป็นหัวหน้าหมู่
ตอนนี้ใครอยู่หน้าสุดวะ
ผมอยู่
ใช่หนูนะ
ผมอยู่หน้าสุด
ผมเนี่ยอยู่หน้าสุด
แล้วพี่เอกนำดิพี่เอก
นำดิเอา ไอ้ไหนกูนำแล้วกูนำแล้วเอามาตามมาตามมา
อันนี้เป็นพี่เอกพี่เต้แล้วก็พี่
เดี๋ยวนี่มันผมไม่เหรอ
อันนี้ ไอ้เจมนี่มัน
เอ้าก็บอกให้คุณนำก็มีคนอยู่ข้างหน้ากูก็ไม่รู้ใครนำอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่นำเองมาเลี้ยวขวาตามมาเลี้ยวขวาตามมา
เลี้ยวขวาแล้วครับ
เลี้ยวขวาตามมาเดินถอยหลังด้วยเดินถอยหลังด้วย
เดินถอยหลังครับ
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปโอเค
เลี้ยวขวาครับ
เดินตามมาเดินตามพี่มานะน้องเดินตามพี่น้องเลี้ยวซ้าย
พี่เอกไม่ใช่คนที่สองเหรอ
ไม่มันน่ากลัวตรงไหนด้วยไม่ได้กลัวแบบว่า อย่างอื่นหรอกกลัวแบบหันมาแล้วคนหายหมด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังอย่าบังสิแม่ กูท้าผมอย่าบังไปไหน
อย่าบัง
อย่าบังอย่าบอดี้บล็อก พี่เอก อย่าบอดี้บล็อกผมเฮ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันตามผมมา
ตามจริงโอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยนี่เรานี่ เฮ้ยไปที่มืดไปที่มืดไปที่มืด ไปที่มืดไปที่มืดทุกคนไปที่มืดผมว่าใช่
ตามผม
มืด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 มา
ใครตายอ่ะ
มันตามผมแล้วผมเข้าไปห้องตันมันตายเลย
ใครอ่ะ โปเต้เหรอ
พี่เหรอไหนไม่ใช่พี่นั่นพี่เอก
อะไรพี่ไม่เจอใครเลย
เอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วใครข้างหน้าน่ะ
ใครอ่ะ
หันหลังมาหันหลังมา
โดนแยกออกจากกัน
ผมเจอพี่เอกกับน้องแพทแล้ว
เราตายหนึ่งคือตายหมดเลย
อันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราเจอได้ไงอ่ะหนูแล้วหนูอยู่กับใครอ่ะ
เมื่อกี้ตรงมุมมาเราเกิดกำลังวิ่งไปหาพี่เอกกับแพท
เฮ้ยทางขวานั่นอะไรวะ เอ้าไอ้ตรงมุมมืดเดี๋ยวมุมเนี่ย
ไอ้เจมส์ตกใจ ไอ้เจมส์กูเอง
ฮะ
นี่กูเพื่อน
เดี๋ยวแล้ว
พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คือเจมส์อยู่กับเต้แล้วแล้วกูอยู่ใครอ่ะ
อยู่กับน้องแพท
อยู่กับหนูไงพี่
ไอ้เจมส์มาสะดุ้งเลย
หนูวิ่งได้
คือเอาเงี้ยคือไอ้ตัวเมื่อกี้มันไล่เวลามัน
เนี่ยมันเหนื่อย
มันเดินเร็วปะ
โอ้โหพี่มันไม่ได้เดินอ่ะมันวิ่งพี่เอก
มันวิ่งพี่
งั้นเราต้องหาทางออกให้เจอก่อน
ผมว่า
หนูวิ่งไปมันมีทางยาวตอนที่มันออกมาคือตรงที่มันออกมาแล้วพี่ลากมอนไปใช่ปะหนูก็เลยวิ่งสวนเข้าไป
แบบที่มืดๆได้ป่าวะ
ถ้าเราค่อยๆแบบว่าล่อมันออกมาคนนึงแล้วที่เหลือไปอย่างนี้เป็นไงวะ
งั้นเราโอนน้อยออกไหมพี่ว่าใครเป็นคนล่อ
โอเควิธีการโอนน้อยออกนะอันนี้เรามายืนเรียงก่อนเรามายืน
ทำไม ทุกคนลองวิ่งหน่อยดิทำไมผมมีค่าความเหนื่อยว่าวิ่งไปแป๊บนึงมันหอบแล้วอะ
ไม่มี
มันเหนื่อยเหมือนกันพี่
เมื่อกี้วิ่งสุดหลอดแม่งไม่หอบเลย
เนี่ยหนูหอบแล้วเนี่ย
มันเดี๋ยวเราไม่ควรอยู่คุยอย่างนี้นะผมว่า
เราจะโอนน้อยออกไง
ไม่เราจะโอนน้อยออกก่อนไงโอนน้อยออกคือพอโอนน้อยออกใช่ไหมโอนน้อยออกใครออกขาวเงยหน้าใครออกดำก้มลง
ถ้าใครไม่ออก
ยังไงอ่ะ
งั้นเรานั่งดีกว่านั่งน่าจะดีจะได้เห็นกันหมด
จะได้เห็นกันหมดใช่
ออกขาวยืนเฉยๆออกนั่ง ออกนั่งขาวดำนะ โอ้น้อย
เดี๋ยวยืนคืออะไรนะพี่ยืน
คือขาว
โอเค
นั่งคือดำ
โอเค
ปะ โอ้น้อย
พี่เอก มันไม่จำเป็นต้องนั่งใช่ไหมมันแล้วแต่เราใช่ไหม
ผีมันจะมาแล้วเลย
โอเคโอเค
ไม่เป็นโอ้น้อย ออก
พี่เอก
กูเหลือเชื่อ
พี่เอกเป็นคน
หัวกันปะเนี่ย
ไม่ได้หัวอะไรหรอกก็อยู่ด้วยกัน
มึงหัวกันกูรู้เลยมึงหัวกัน
โบสามโบสามโบสาม
แม่งเอ้ย
พี่เอกฝากด้วยนะพี่
ฝากด้วยพี่
พี่เป็นพี่ใหญ่อะพี่ต้องดูแลน้องๆอะ
จริงครับตอนที่มัน
ได้เดี๋ยวเอางี้ถ้าเจอปุ๊บเดี๋ยวพี่จะล่อมันไปแบบว่าทางอื่น
โอเค
แล้วก็เดินไปหาทางออกกันเลยโอเคปะไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแบบว่ายึกยักแบบว่าเป็นห่วงคนพี่อะไรไม่ต้องนะ
ไม่มีพี่ไม่มีอยู่แล้ว
อย่าห่วงกันนะไม่ต้องห่วงกันนะ
ไม่เคย
กูรู้ว่าอาจจะอยากห่วงกันแต่อย่าห่วงกัน
โอเคโอเค
พี่แมนยัง
ไม่กูพี่เอก
เจมรู้จักกันจริงหรือเปล่า อุ้ยอย่าบอกที่บอกใครมาเดินเบียดเนี่ย
คนสองเนี่ยเขาเดินช้า
มีเสียงทางนี้ทางนี้ ไปแล้วไปแล้ว
พี่เอกมาแล้วพี่เอกเข้ามาแล้ว
ไปเลยไปเลย
พี่เอกกำลังต่อสู้
เจอยังจะออกยัง
ยังพี่เอกยัง
เจอยังเร็ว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 
ยัง
เร็วเร็ว
ยัง
มันไล่กูไปพักเลยมันไล่กูไปพักเลย
ไม่ใช่นั่นเจมส์อ้วนนั่นเจมส์นั่นเจมส์
ทางไหนเร็ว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 
วิ่งมั่วเอ้ยผมเจอแล้ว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 
ใช่เหรอนั่นเหรอ
ทางไหน
ไอ้เลี้ยว
ชิดซ้ายชิดซ้ายพี่เอก
กำแพงซ้ายเรื่อยๆเลย
กำแพงซ้าย
หลังจากที่พี่เอกเจอเมื่อกี้พี่ไปทางซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เจอทางแล้วนี่นี่
กูเจอทางออกแล้วกูเจอ ไม่
ทางออกก็แย่แล้วพี่
กูเจอ
ใช่
เฮ้ย
พี่เอกเจอเหรอ
ฟังกูเจอตอนนี้กูเจอ
อะไร
ที่ไหนวะ
เจอทางออกเนี่ย
ไม่แล้วผมเจอห้องที่มันเป็นแบบไอ้ตารางหมากรุกอ่ะน่าจะใช่ทางนี้สิ ไม่ใช่หรอ
ลองเดินไปดิ
งั้นให้พี่เอกวิ่งมา
ไหนแล้ว
ไม่กูเจอแต่กูจะมาหาพวกมึงยังไงอะทีเนี้ย
เดี๋ยวนะผมว่าพี่เอกน่าจะตายไปแล้ว
ไม่ถ้าตายมันต้องเริ่มใหม่
ตายตายมันเริ่มใหม่
เหรอ
ไม่คือบอกว่าไอ้มอนมันเลิกตามกูแล้วนะ
พี่เอกงั้นพี่เดินชิดกำแพงซ้ายมาเรื่อย
ๆตอนนี้อยู่ตรงไหนกันนะอยู่ไอ้ตรงมืดๆเหรอ
ไม่มืด
อยู่ห้องตารางหมากรุก
หนูอยู่กับพี่โปเต้เนี่ย
เฮ้ยนี่ข้างหลังหันซ้ายมาข้างหลังเจอแล้วนี่มา
เอาแล้วผมว่า
อีกคนเอาเจมา
เอา
พี่เจไม่ยอมเดินมาด้วยกันน่ะ
เอาผมไม่รู้คือเมื่อกี้หันหลังมาแล้วหายไปกันหมดแล้ว
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ตรงไอ้เจมอยู่นี่พี่เอกเจมอยู่นี่เจมอยู่นี่นี่เจมลงมาทางนี้ ฮัลโหลเธออยู่ที่ไหนเฮ้ย
มันมา
เฮ้ยแล้วใครไปโผล่มา ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์หนีไปไอ้เจมส์
เต้วิ่งมาเต้วิ่งมาเต้วิ่งมา
จะไปละ
เต้วิ่งกลับมาทางเดิม
ไม่ได้พี่เอกมันล็อกอยู่เอ้ย
วิ่งกลับมาทางเดิมหน่อย
ไอ้เหี้ยทองตันเลยสัส พี่เอกอันนี้มันทองตัน
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เอ้าเต้อยู่ไหนเต้กลับมายัง
กำลังกลับไปผมรู้แล้วห้องนี้มันคือห้องจุกผีมันมาห้องนี้ไม่ได้ไอ้มอนน่ะ
นึกว่าทางไปต่อวิ่งไปแล้วห้องตัน ดีแล้วมอนแม่งตามมาไม่ได้
แสดงว่าพูดในเกมแล้วมัน detect แน่เลยอ่ะ
ใช่หรอใช่หรอ
เต้พูดปุ๊บมันมาเลยอ่ะ
ใช่หรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้มอน
จะไปเรียกมันทำไมเล่าไอ้เวน
ที่เสียงเกมในเกมด้วย
มา
ควบหมา
ตามมาตามมาตามมา เนี่ยตรงนี้ทางออกที่พี่บอกอ่ะคือมันต้องมากันหมดอ่ะถึงจะไปได้
ปิดไงอ่ะ
อ๋อกด E แล้วมันใส่หน้ากด E มันใส่หน้าบอกไม่ใช่พี่
เฮ้ยนี่ไงรอดเห็นเปล่า
จ้า
สุดยอด
เมื่อกี้เราน่าจะอยู่ในห้องทดลองลับอะไรสักอย่างข้างล่าง
เสียงอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ใช่ ตัวเอง
ไอ้จ่า
What the fuck
เฮ้ย ตกใจ
อะไรอีกอะ
ว่าเราต้องมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไฟเยอะๆแน่เลย
ไฟเยอะนี่ไงไฟ
เฮ้ยอ๋อมันอยู่ที่ไฟเหรอ
โอ้ยระวัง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 
มันไม่ขยับพี่มัน
อย่าหันไปมองหน้ามัน
มันคือลูกโป่งมันคือลูกโป่ง
ไม่คือแล้วประตูพวกนี้อะไรอ่ะ
อ๋อมันเดินมาทางซ้ายได้นี่ไงเข้ามาตรงนี้
อ๋อโอเคไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
โอ้ยแม่ง เล่นอะไรเนี่ย ไม่เห็นหนอไอ้ doppelganger มันเตรียมมาแดกเราอยู่เนี่ยถ้างี้เราก็ต้องหาตรงที่ที่เป็นไฟต่อไปเหรอ
น่าจะใช่ตรงไฟมันคือตรงก็ข้ามอ่ะพี่แต่มันมี
อย่าไปอย่าไป โอเคหาก่อน
ทันหรอทันหรอทันหรอ
ชิดขอบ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  เฮ้ยเหนื่อยกูเหนื่อย
ฮัลโหล
เจมเรา
วิ่งเรียกกำแพงมาเรียกกำแพงเรียกกำแพงขวาเรียกกำแพงขวา ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยเร็ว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 
ไม่ทันไม่ทันรอบหน้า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 
เฮ้ยเข้ามาระวัง น่ากลัวที่หายเลย
มันยิ้มให้เราด้วยนะพี่
ลุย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 
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมีใครวิ่งไปแล้วมีคนวิ่งไปมีคนวิ่งไป
โอ้ my god โอเคเอ้าแล้วใครยังไม่ตามมา
ไอ้ตรงนี้ไม่มีอ่ะเหมือนจะไปได้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
เต้ไม่ตามมาอีกเหรอ
เดี๋ยวผมอยู่นี่ผมอยู่กับเอ้า
เต้มาเต้มาเต้มาเร็วเต้มา
ไปพี่ไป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 
Oh shit, not good.
เหลือใครอะน้องแพทเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครวิ่งไปคนเดียวเลยอ่ะ
ใครวิ่งคนเดียววะ
สองคนไม่ใช่เหรอที่วิ่งไปอ่ะ
กูหลังท้ายเลยกูยังไม่ทันได้ไปเลยหนึ่งสอง
ใครไม่วิ่ง
เฮ้ยไวจัดหมอนี่
ผมอยู่คนท้ายสุดเลย
เมื่อกี้มันเหนื่อยอย่าบังอย่าบังเมื่อกี้มันเหนื่อย เหมือนต้องชาร์จ stamina จนเต็มว่ะ
หรือว่าเราไหนมันมีหลอด stamina อยู่ไหนอะ
มีอยู่
ไป
เฮ้ยติด
ล้อเล่น
ไป
ไปจริง
ก่อนแล้วใครอยู่ก็อยู่
เร็ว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 เฮ้ยแม่งมาแล้วมาแล้ว
อย่าบัง พี่โมเต้เนี่ย
กูเหลือจะเชื่อ เฮ้ยตรงนี้ไปทำไอต่อไอ้ตรงห้องอ่ะมีมา
ไหน ห้องไหนพี่เอก
ห้องนี้ไงที่มันเปิดน่ะ
ใช่หรอ เฮ้ยตรงไหน
เออ
โอเค
มุกเดียวกันเลย
ไม่ต่างกับห้องเมื่อกี้เลย
ไหนนี่มันมีปุ่มกดคืออะไรวะ
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนวิ่งไปเมื่อกี้ใครอ่ะ
ปุ่มกดมันมีปุ่มกดห้องเนี้ย
เอ้ามีปุ่มกดด้วยเหรอพี่เอก เจมส์ไอ้เจมส์เสียงโคตรเสียงแม่งมัน
เฮ้ยมันมีหมาตรงนั้นด้วยเห็นปะ
เออเห็น
ไหนหมาวะ
หมาอยู่หลังเสาเนี่ยพี่เอก
ไหน
ไม่มี
กลัวอะไร ไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันดับไว้ไม่ทัน
เชื่อแล้วดับไว้
อย่าบังก็พออย่าบังก็พอ
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเลย
เปิดแล้วเราเผื่อเจอห้องที่มันแบบว่า
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดอะ
ไหน
คนไหนคือเจมวะ
เดียวกันเลย
เหลือน้องแพทนะนี่
ไป
ก่อนแล้วกัน
ไป แล้วว่าต้องขึ้นบันได
เฮ้ยไกลไปเปล่าไกลไปเปล่า
ไป
ทันอย่าบังดิ
หวั่นไส้ว่ะหนูอยากให้แบบตัวละครสามารถที่จะแบบผลักได้
ถีบเพื่อนเหรอ
กูจะผลักคนแรกเลย
ทางไปต่อจริงอันนี้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมุกเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้โหมันไม่ต่างกับห้องเมื่อกี้เลยเจม
เดี๋ยวมันมืดนะมันมืดนะไปจริงเหรอ
โอเคงั้น
เริ่มใหม่
ต้องมีคนนำผมว่าต้องมีคนนำต้องมีคนนำ
โอนออกพี่โอนออกโอนออก
โอนออกโอนออกโอเคโอนออก เห็นนะ พร้อมยัง
พร้อม
โอ้น้อย ออก
พี่กติกาเหมือนเดิมเปล่า
นั่นแหละไปเลย
โอเค
พี่เดียวนะ
ไม่เมื่อกี้เต้มถามเมื่อกี้เต้มถามเอาใหม่
อ๋อ
โอ้
นะโอ้น้อย ออก อ้าว เสมอเมื่อกี้เสมอโอ้น้อย
เสมอ
ออก
พี่เอก พี่เอกอีกแล้ว
แป๊บนะกูแป๊บพอสกูพอสก่อน กูถามจริง มึงมีกรุ๊ปไลน์ปะ
เหมือนไม่ทันพี่เอกมันไม่ทัน
อย่างนั้นหรอกพี่เอก
ใช่
ไม่กูได้ขอเขาด้วยไม่ใช่อะไร
เอาง่ายๆคือพี่แบบว่าดวงดีตลอดในงานโอนออก
พี่เป็นผู้นำของเรา
ถ้าได้รางวัลนี้พี่ได้2 อันแล้วนะอันเนี้ย
เฮ้ยแล้วใครจะอยู่หลังสุดดีวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วพี่ถอยมาทำไม
ไม่อะไรดำๆแปะหน้าไม่รู้
หน้ากากผมหน้ากากผม
หน้ากากไง
แล้วมึงจะเดินแซงกูทำหอกอะไรอะ
ไปเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวรอไฟข้างนอกเปิดก่อนมั่นใจโอเคไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนกันน่ะ
โอ้ยถามจริง
เฮ้ย
เอาผ่าน
ก็ผ่านแล้วนี่ เอาแต่หนูอยู่คนเดียวเหรออ๋อไม่ใช่
Which way am I supposed to go?
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยผมเคยเจอฉากนี้ในหนังพี่ คือมันจะมี ชาวเซอร์เวียมาบอกเราว่าให้ไปด้านขวา
ชาวเซอร์เวีย
ชาวเซอร์เวีย
เขาว่าเขาจะแบบว่าสะกดจิตแล้วบอกเราผมเคยเห็นในหนัง
ได้
แต่ผมเคยเห็นในหนังเหมือนกันนะมันจะมีตัววิ่งตามหลังคนที่อยู่หลังสุด
เออว่ะเออนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องนึง
ที่แน่กูไม่ได้อยู่หลังสุดกูสบายใจ
แต่คนผมมาอยู่หลังสุดแต่ประเด็นเลยแต่ไม่แน่พี่ข้างหน้าสุดอาจจะเป็นข้างหลังก็ได้นะ
เออมันอาจมันจะโผล่ข้างหน้า
งั้นกูอยู่กลางกัน
เอ้าโอ้ยหนูขออยู่กลางด้วยพี่
นำไปดีก็หัดนำซะบ้าง
เฮ้ยเราเดินแบบนี้ป่ะแบบว่าเอาหลังชนกันอ่ะ
ได้
งั้นถ้าทางไหนมาเราเรียกด้วยนะโอเคเราต้องเรียกนะเราต้องเรียก
ได้เลยทำไมมันเริ่มมีเสียงแล้ววะทำไมทางมันไม่มีอะไรเลยวะมันแปลกๆนะเนี่ยตรงเนี้ย
จริง
แปลกๆ
เราเลือก
ผมว่าไอ้ข้างหน้ามันต้องมีสักล็อกนึงที่มันเข้าไปได้แล้วมันมีตัวเดินออกมาแน่เลยว่ะ
เดินไปเลยพี่ดูหลังแล้วดูหลังก่อนข้างหน้าเจออะไรรีบบอกนะครับ
ไม่มีอะไรเลยพี่ข้างหน้าโล่งจัด
บอกเลยรีบบอกเลยครับ โอเครีบบอกเลยรีบบอกนะครับ
โล่ง
ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยใครแวะฉี่อ่ะ
พี่เห็นด้วย
หนูวิ่งตามพี่เจมส์ได้พี่
แค่วิ่งก็ไม่ได้แบบกลัว stamina หมดไม่มีหนี
ชิเตะข้างหลังเตะข้างหลังข้างหลัง
พี่เอกผมตกใจ
เหงาโว้ย
เหงาไง
โอ้
เหงา
เสียงเจมส์นะ
ไอเจมมันเหมือนของจริงจัดเลย
เสียงจากต้นฉบับต้นฉบับต้นฉบับนี่มา
มันเดินไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่หันมาดูกันหน่อยเหรอ
วิ่งตามกันหมดเลย
กูหลอกกูนะแบบแอบหลอกมึงก็ไม่หันมาดูกูเลยให้เราก่อนเราก่อนเดี๋ยวผีตาม
โอ้ยมีไฟให้
ไฟฉายด้วยเหรอ
เดี๋ยวมีด้วยเหรอ
เชื่อแล้วเรายิง
เรามีปืนด้วยนะ
ไม่มีเราไม่ต้องติดไฟ ผมนำให้ผมไม่ค่อยตกใจ
โอเค พี่เต้นำเลยพี่เต้ไม่ค่อยตกใจพี่
เต้ตกใจนะ
แต่ผมไม่ตกใจ
อย่าตกใจแม้แต่นิดเดียว
ผมฮึบไว้ผมฮึบไว้ได้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
มึงจะหยุดหาอะไรเล่า
เฮ้ย มาจริง ใครมาจุดวะ
หยุดจะบอกอะไร
มีคนไปเลย ใครมาบังตาผมวะ
บังทำไมวะ โอ้โหแม่งเงยวิ่งตั้งนาน
ติดใครอะไอเจ
มันปิด body block ได้ไหม
ใครอยู่หน้าสุดเมื่อกี้ถามจริง ฮะใครอยู่หน้าสุด
โอ้ยเต้แน่
ไม่ใช่แต่ผมมันเป็นคนโดนฆ่าไม่ใช่ผมอยู่หลังสุด
กูอยู่สองไอเจม
ไอเจม
นั่นแหละ
เอาหรอ เอาไม่มีคนอยู่ข้างหน้าเหรอเมื่อกี้
หยุดกดชิปทำไมอ่ะ
ผมเกาหลัง
เกาหลังเชี่ยเหรอ
เกาหลังไม่เอามือที่ใช้เมาส์จับไปเกาอ่ะ
ไม่ได้เพราะเราต้อง control ในนี่เดี๋ยวไฟฉาย
พี่โปเต้นำอยู่เหรอ
เปล่าพี่อยู่คนที่สาม
เฮ้ยผมขออยู่คนที่สามได้ไหม
คนที่สามอะกู ทำไมแม่งไม่ให้ มีชื่ออยู่บนหัวไปเลยวะ
โง่ เรียบร้อย
ทางตัน เนี่ยนะพี่ทางที่เราเลือกคือถูกแล้ว
โอ้โหนี่มาทางตันพี่กลับพี่
บอกแล้วให้เชื่อชาวเซอร์เวีย
พี่หนูไม่เอาหลังสุดได้ไหมหนูเสียวหลังมากเลย
จังหวะนี้มันต้องชิงดีชิงเด่นกันหน่อยมันต้องชิงดีชิงเด่นกัน
ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลกู เฮ้ยทำไมผมตายสุดอีกแล้ว
เก็บ stamina ไปด้วยนะเผื่อมันมาไม่
พี่ ไอ้เราด้วย เราด้วย เราด้วย เราด้วย
ตายใจแล้ว
เฮ้ยพี่มาใกล้มาแล้วพี่เอก
ใช่โห
ผมได้แล้ว
มืดแล้วข้างหน้ามืดแล้ว
ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว
ฟังกู
เฮ้ย
ต้องมี
พี่ปิดตาหลังเหรอไม่พี่ปิดตาหลังอีกแล้วอ่ะ
ฟังเสียงเอาเลยฟังเสียงวิ่งอ่ะ
เฮ้ย พี่ ตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่แซง
พี่มืดแล้วมืดแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยแป๊บนึงขอชาร์จ stamina ก่อนขอชาร์จ stamina ก่อน
เฮ้ยเรา
รอบนี้
เราเดิน
ขอชาร์จ stamina ก่อน
ถ้ารอบนี้มันมาข้างหน้านี่ฮาเลยนะ
มันไม่มาข้างหน้าหรอก
ไปเลยงั้นพี่เจมส์นำเลย
จะไล่หลังเรา
เอาบุ๊บบุ๊บ
เฮ้ย ไม่มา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 
เราวิ่งซ้ายสองขวา
เฮ้ยผมอยู่หลังสุดเลย
ซ้ายสองขวาสองได้ปะ
ได้
ซ้ายสองขวาสองนะ ไปแล้ว
ไปเลย
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุดเลยเดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ย
ทำไมมันไม่ให้หยุดพี่หยุดไปมันไม่มี stamina แล้ว
เอาเลยพี่เหรอ
วิ่งสุดวิ่งสุด
วิ่งเยอะ มาแล้ ว มาแล้ว โคตรไกลเลย
พี่ไวไวมาก
เราแบ่งซ้าย2ขวา2กันได้
หนูขอขวาหนูขอขวา
โอเคงั้นพี่
ขวาซ้ายขอซ้าย
ขวาด้วย
ผมซ้ายผมซ้ายผมซ้าย
จะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ
หนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซ้ายมันเก็บขอบง่าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซ้ำ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วไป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 
ไปเลยโว้ยไป
ไปเลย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 
ไปยาว
ไอ้เจมส์อย่าหยุดตามถ้าหยุดตาย
ไม่ได้หยุดเลยเนี่ยกูวิ่งตามกดค้างหลับตา
อย่าบังโว้อย่าบัง
ไม่ตามเราไม่ตามเรา มาแล้ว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 
มาแล้ว
เร็ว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 
เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
เฮ้ยเร็วกว่านี้
ใกล้เกินปุยปุย
ใกล้จะไปเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
yes
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
คลิปจบแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับวันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากฮะ